ไปไกลๆ เนาะ โอ้ย คู่เลย
ไปไหนอะ
ไปเรื่องพี่น้อง พร้อมครับ ไฟสองอันเลย ฝนกำลังตก โลละ 400 โล 400 เกตหน้าบ้านนี่ห้ามแล้วนะครับ จอง เดี๋ยวนี้เลี้ยงไม่เบิด ห้ามผู้ใดเข้ามาไล่เด็ดขาด เบา ให้มา มึงจัดการเลยเด้อ นี่ ลูกน้องพร้อม พร้อมเลย พร้อมขยี้แล้ว โอ้ย คนมาเต็มเลย บ่ได้ บ่ได้เด้อนี่ ไปไกลๆ เนาะ โอ้ย คู่เลย อีกเรื่อง ผ่านมือผ่าน ซูมมาไกลๆ เลย โอ้ย ยอดเลยนี่ ประมาณ 3 โลนี่ ผ่านอยู่ ผ่านอยู่ ไป เก็บมานี่ พี่น้อง เอาเบิ่ง ตัวนี้เมียจับ เมียจับได้ตัวนี้ เอาวิธีการใส่เขาว่าบ่ให้มันไข่ของทรายใส่เนาะ เอาทรายใส่ไว้ มันอยู่กับทรายมันสิบ่ไข่ ประมาณนี้ พอ นี่ ของแท้ไปจับมาเลย เออ มา
แท้แท้วะ
โอ้ย มันสามตัวเลย ยอดเลยพี่น้อง นี่ เจ้าทรายใส่บ่นี่ ใส่ทรายไว้ มันก็สิบ่ค่อยเต้นนะครับ บ่ค่อยโดดแล้ว ใส่ทราย สิบ่ไข่ สิบ่ไข่ออกเนาะ ถ้ามีน้ำมันสิไข่ออก โอเค หมานอยู่ครับ มื้อนี้หมานอยู่ ฝนมาอีกมื้อแลงกะลุยต่อ